นั่นเอง ไป The Robberies เป็น Hustler นี่คือเซตปืนที่ผมจะใช้ประจำนะครับ Hustler แล้วก็ลุย รถที่จะใช้วันนี้ ใช้คันไหนดี Growler เหรอ นี่ Comet เอส ทู นี่ว่ะ หรือ เอาจริง Tailgater เนี่ยคือดีมากเลยนะ ผมชอบมากเลยนะ Tailgater S เนี่ย คือแบบมันขับง่ายมากเลยนะ ง่ายจนตกใจเลยอะ ไม่ได้แย่เลย นี่มันเอาธนาคาร C มา จ่อให้ข้างหน้าขนาดนี้ผม
All right, here we go.
คง
Let's get this crime spree started. Pick your first target and start driving.
คงเลือกเป็นธนาคารอื่นไม่ ได้
I already got K on the line.
What up, though?
We sent you the location of them fleeces.
นี่
Hit them in whatever order you want.
Y'all drive like the bad motherfuckers I know you are. You're gonna be in the next bank before they even know you out the last one. But look out.
อ้าวลืมใส่ หน้ากากแม่งเห็น
They marked the bill so we won't be spending that cash.
ไปแล้ว
Let the client deal with laundering that bullshit.
Any signal jammers you got on them banks will delay the alarm making the call to five oh.
ใส่ หน้ากากก่อนเอ อ ไม่มีใคร เห็นเมื่อกี้ถือว่าไม่มีอะไรเกิด
Now the people writing driving citations while you out there making bank.
ขึ้น อย่าขยับด้วย
Literally.
Go in hot like a motherfucker.
ปืนจริงยิง ตายนะครับ
Roast them bitches if you want to. I don't give a fuck. You already got the jammers turned on.
Yeah, but skip the line, y'all.
ไปหยิบ
The cops won't stand the dock for long.
โกย ไปแล้ว เรียบร้อย เหลือหนึ่งนาทีก่อนที่ตำรวจจะแห่กันมา ชึบ ไป ธนาคาร E ต่อ คือถ้าเรามีเพื่อนครบสี่คนใช่ไหม แล้ววางแผนกันดีๆอ่ะ เราก็จะส่งเพื่อนไปประจำที่ A ที่ F ใช่ไหม ที่ละคน แล้วก็อีกสองคนก็ประจำในเมือง
You at the next one?
เป็น C
Back of the building is where it's always at.
หรือไม่ก็เป็น D อย่างนี้ แล้วพอเริ่มปล้นปั๊บ ในเมืองอ่ะจะ มีเวลา
Remember, you got them thermal charges if any bullshit get in your way.
ประมาณนี้แหละ ซึ่งมันพอดีกันอ่ะ
Blow the hinges off of something.
มันพอดีกันนะครับ
Fuck.
ก็จะหยิบของออกมาได้อย่างรวดเร็วโดยที่ตำรวจก็จะมาไม่ทันนั่นเอง มันจะ มันจะคาบเส้นกันพอดีนะครับ ซึ่งอันนี้เราทำคนเดียว ทำคนเดียวก็ประมาณนี้แหละ
All right, the police on their way, fool.
คือแบบมึงโคตร มหาโจรอะ
You better start hauling some ass.
มึงเป็นโจรที่แบบมหาโจรจริงๆอะคนเดียวปล้นธนาคารหกที่ในวันเดียวกัน ตำรวจมึงทำอะไรอยู่ ไป ไปที่ธนาคารต่อไป ทีนี้หลายๆอย่างก็จะเริ่มวุ่นวายแล้ว เพราะว่าตำรวจ ตำรวจรู้แล้วว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ นี่จอดรถแบบปล้น
When you pull up,
ธนาคารไฟเอ็ม
head right to the back. There gonna be bands inside the vault.
นี่ ไม่ต้องยิงกล้องก็ได้ มันเห็นแล้วแหละ ที่จริงอ่ะ คือการยิงกล้องไม่ ไม่จำเป็นละอืม ตำรวจรอ ไม่มีตัวประกันมาเจรจา
Just a couple more to go, dog.
ไป ไป ไปกันต่อ ไปที่ธนาคารต่อไป ธนาคาร B B A แล้วก็ F โอเค F เสร็จก็หนี
They ain't fucking around out there.
เอาตัวรอด
Now, are you driving or are you driving?
แล้วก็เอาเงินไปส่ง เราขโมยเงิน โอ้ย เพื่อเอาไปให้คนที่ต้องการเงิน แล้วเราก็ได้เงิน มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เริ่มไม่เข้าใจแล้ว หลายๆอย่างเริ่มแบบไม่ค่อยลงตัว เริ่มแปลกๆอุ๊ย เชี่ย อุ๊ย
Keep it correct, dog. Pull up, hit the vault, leave with the fat pocket.
ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ไล่ ก็ต้องยิง เรียบร้อย มา พร้อมลุย เป็นอะไรเนี่ย มาติดอยู่ตรงรถ โอ้ ท้อ เป็นทุกครั้งเลยนะ เป็นทุกครั้ง คือแบบมัน มัน ไม่รู้ทำไม แต่มันจะต้องได้เห็นนะ ภาพ เอ็น พี ซี เดินติดประตูรถของเรา ถ้าเราเปิดประตูรถทิ้งไว้ แบบไม่เลี้ยวไปไหนเลยนะ มันก็เดินชนอยู่อย่างนั้นนะ ไม่เข้าใจ มาแล้ว
You at the next one? Back of the building is where it's always at.
วิ่งเข้าไปแบบไม่สน ไม่สนโลก ไม่สนเลยทั้งนั้น วิ่งกระทบไหล่ประชาชนด้วยเป็นไง จะไม่มีใครต้องเจ็บตัว เพราะทุกคนอยู่ในความสงบ ไป โกย
Just one more bank and we can wrap this shit up, y'all.
อุ๊ย ธนาคาร F ต่อ ซึ่งไปทางนี้ได้ปะวะ Target F โอเค
You ain't gonna let no raggedy ass police cruiser pull up on you.
สามไมล์ครึ่ง โคตรไกล ระหว่างทางก็เต็มไปด้วย ตำรวจมากมาย ตั้งใจขับมากๆนะเนี่ย จะได้แบบไม่ชน ถ้าไม่ชนก็เท่ากับว่าเราก็ไม่เสียเวลานั่นเอง ถ้ามันเป็นเวลาหนึ่งวินาทีมันก็มีความหมาย เวลาเจอตำรวจนะ แบบ เอ็น พี ซี รถตำรวจมันวิ่งสวนมาเงี้ย เราเลี้ยวหักไปสักที่หนึ่ง แล้วก็เลี้ยวหลบมัน เนี่ย เจอปั๊บเลี้ยวซ้ายไปแล้วก็เลี้ยวหัก เลี้ยวขวาหักหลบไป มันจะเลี้ยวตามเราไปทีนึงก่อนนะครับ นี่คือวิธี
Head right to the back.
จัดการกับ ตำรวจ
There gonna be bands inside the vault.
อยากเลี้ยวขวาแล้วหักซ้ายไปก่อนทีหนึ่งให้ตำรวจมันหลบทางให้เราแล้วเราค่อยหักขวาเลี้ยว หนีมัน นี่คือวิธีที่ได้รับการทดลองแล้วว่าได้ผล แม่งยืนจ่อตรงรถเลยเอ้าหายไปไหนแล้ว อ่ะ
Well done, y'all. We did good.
ยังอยู่นี่
We bank robbers. Hell fucking yeah. Just a fucking shame we can't spend none of these notes.
หลอก กูนี่ว่า
You know they marked.
ทำทรงนี่ว่า
I would have laid these bitches out on my sheet. Me and my girl, shit, we would have had a good ass time.
I got some bands in the safe.
ส่งของตรง อ๋อกัญชา
We gonna have plenty fun anyway.
ตรง
Now you talking, baby girl.
บ้านสวน
<laughs> Okay.
Hey, if five oh pull up to the drop with you, the whole job is toast.
ริม ผาเดี๋ยวนี้ตำรวจก่อน แล้วค่อย เอาเงินไปส่ง
Lose 'em first.
วิธีการหนีตำรวจก็ ไม่ขับบนถนน นะ การไม่ขับบนถนนก็ถือเป็นอีกหนึ่งวิธีในการหนีตำรวจที่ได้รับความนิยม เป็นอย่างมาก แต่ว่ามันมีฮอ
Yo, how we doing with that heat? Keep shaking them off.
เอ
Hey, babe,
อ รู้ แล้ว
you gonna tell us about that dude who put us onto this? What beef he got with Fleeca?
เราก็ต้องอย่าลืมว่า
Get this. He caught his wife getting her back blown out by the boss.
มันมีฮ อ
And then the motherfucker fired his ass.
เราก็ต้องหลบ
That's cold.
ฮอ
Not as cold as wiping out half the franchise in that state in one go.
ไต่ คงไต่เขาอะไร ไป นะครับ
But that shit was close. Motherfucker, all right.
คอยดู มินิแมป
I met him having the best night of his life at the Music Locker.
เอาไว้
And after he get paid out here, I bet you that motherfucker be right back in that bitch ordering a bigger motherfucking bottle for his ass.
บางทีมันก็จะมีจังหวะแบบกวนตีนอะแบบมันจะมีจังหวะแบบมึงเห็นกูได้ไงอะอะไรเงี้ย โทรหาเลสเตอร์ <chuckles> ไม่ได้สิในภารกิจ ในภารกิจแบบนี้มันไม่ให้โทรนะครับ มันจะล็อกเบอร์เลสเตอร์ไว้
Look, the client gonna be there,
บอกว่าคุณไม่ สามารถใช้
but don't expect no thank you or nothing.
บริการนี้ได้ใน ขณะนี้
Just smile and swap the cash. Hey, babe, you hear that?
ชืบเรียบร้อย ชืบ
What? I don't hear nothing.
แล้วก็สำหรับคนที่เล่นภารกิจ Doomsday Heist จนจบแล้วนะครับ จนถึง Act สาม แล้วเนี่ย ก็จะได้ skill พิเศษก็คือโทรไปหาเลสเตอร์ แล้วก็ขอลดดาวได้โดยไม่เสียเงินเลย แต่ปกติจะเสียเงินดาวละสองร้อยใช่ไหม ถ้าเราทำ Doomsday Heist จนจบแล้วเนี่ย เราจะไม่เสียเงินนะครับ ลบดาวฟรีนั่นเอง เรียบร้อย Doomsday ทำโซโล่ได้เปล่าครับ ไม่ได้ ต้องทำอย่างน้อยสองคนขึ้นไปนะครับ อย่างน้อยสองคนขึ้นไป ถ้าทำสองคนจริงๆก็ขอแบบเป็นของสองคนที่แบบ